สถานีวิทยุเสียงอิสลาม คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา ติดต่อคณะผู้จัดทำรายการ โทรศัพท์ 0819153786 ต่อไปนี้เสนอรายการ อากีดะห์โดยอาจารย์อับดุลฮาลีม สุไลหมัด
وبركاته. الحمد لله المتوحد في الجلال بكمال الجمال تعظيما وتكبيرا، المتفرد على تصريف الأحوال على التفصيل والإجمال تقديرا وتدبيرا، المتعالي بعظمته ومجده الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد. ขอความสันติสุขความเมตตาปราณีจากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจงประสบกับท่านพี่น้องที่เคารพรักทุกท่านนะครับสำหรับอะกีดะห์ ในวันนี้ผมก็จะนำเอานะครับเรื่องราวของชิริกรูปแบบต่างๆของชิริกที่มีอยู่ในสมัยของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับซึ่งท่านรอซูลนั้นได้ทรง นะครับบัญญัติว่าสิ่งดังกล่าวนี้คือชิริกตัวพ่อนะครับชิริกตัวเอเลยที่เราจะต้องห่างไกลเพราะฉะนั้นท่านพี่น้องพอได้ยินเรื่องราวดังกล่าวเนี่ยท่านพี่น้องก็ลองดู นะครับสถานการณ์แวดล้อมหรือว่าความเป็นไปในรอบตัวของท่านพี่น้องเองว่ามีอะไรที่คล้ายคลึงกับลักษณะเหตุการณ์ในลักษณะแบบนี้หรือเปล่าเพราะว่าถ้าเกิดมันคล้ายคลึงกันก็แสดงว่าท่านพี่น้องเองก็มีความสุ่มเสี่ยงอยู่พอสมควรนะครับที่จะ ตกอยู่ในข่ายของการเป็นชิริกซึ่งเป็นเรื่องที่รู้ว่าเป็นบาปที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นจะไม่ทรงอภัยโทษให้นะครับนอกจากการเตาบะห์ก่อนที่จะเสียชีวิตเท่านั้นเพราะฉะนั้นถ้าเป็นความผิดความบาปอื่นๆเนี่ยนะครับ ก็ยังอยู่ภายใต้มัชีอะห์ยังอยู่ภายใต้การนะครับราชวินิจฉัยของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาว่าพระองค์นั้นจะทรงเมตตาอภัยโทษให้นะครับหรือว่าพระองค์นั้นจะทรง เขาเรียกว่า แบ่งเบาผ่อนเบานะครับบทลงโทษที่จะเกิดขึ้นแต่สำหรับชิริกแล้วเป็นเรื่องที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่อภัยโทษให้เพราะฉะนั้นเราก็จะต้อง นะครับเตรียมตัวของเราให้ดีว่าทำยังไงก็แล้วแต่ไม่ให้ชีวิตของเราที่มีอยู่ในโลกดุนยานี้ตั้งแต่วันที่เราออกมาจากท้องแม่ของเรานะครับจนกระทั่งถึงวันที่เราจะต้องถูกดินกลบหน้าเนี่ย นะครับไม่ให้มีคำว่าชิริกเนี่ยมาเจือปนหรือถ้าเกิดมันเคยเกิดขึ้นมาแล้วในชีวิตของเราบางช่วงบางตอนของชีวิตเราเราก็จะต้องทำให้ชีวิตของเรานับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปจะต้องไร้ซึ่งชิริกนะครับ เหมือนท่านพี่น้องคงเคยได้ยินว่า สักโฆษณานะครับเป็นโฆษณาเมื่อสัก หลายสิบปีก่อนที่ท่านพี่น้องคงจะเคยเห็นเกี่ยวกับเรื่องสารตะกั่วที่มีอยู่ในน้ำมันใช่ไหมฮะ เมื่อก่อนนะครับวิวัฒนาการหรือว่า วิชาการความรู้ของเราเนี่ยวิทยาศาสตร์ของเรายังไม่ล้ำหน้าจนกระทั่ง สามารถที่จะผลิตน้ำมันที่ มีออกเทนสูงๆก็คือมีค่าตะกั่ว น้อยที่สุดได้เราก็ต้องใช้น้ำมันแบบที่มีสารตะกั่วใช้ไปก่อนจนกระทั่งถึงระยะเวลาที่นะครับเรานั้น สามารถที่จะผลิตหรือว่าสามารถที่จะมีผลิตภัณฑ์น้ำมันที่ มีสารตะกั่วประกอบไปด้วยน้อยที่สุด เพราะฉะนั้นเราก็เลยจะต้องทำตัวให้เหมือนแบบนั้นแหละฮะเมื่อไหร่ก็ตามที่เราพัฒนาตัวเองไปถึงระดับที่เราจะต้องหลีกห่างจากเรื่องชิริกเราเองก็จะต้องนะครับเราเองก็จะต้อง ทำให้ชิริกหมดไปจากชีวิตของเราและไม่ใช่ชีวิตของเราคนเดียวคนรอบข้างของเราไม่ว่าจะเป็นลูกหลานของเราญาติพี่น้องของเราเพื่อนฝูงของเราหรือแม้กระทั่งคนที่อยู่ บ้านใกล้เรือนเคียงกับเราที่เป็น นะครับที่เป็นเพื่อนบ้านของเราเราเองก็ต้องช่วยเหลือเขานะครับเพราะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยนะครับได้ทรงตรัสเอาไว้ว่าพระองค์นั้นจะทรงให้อภัยนะครับ ตราบใดที่ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับจะทรงไม่ลงโทษนะครับตราบใดที่เราเนี่ยยังเป็นผู้ที่ขออภัยโทษต่อพระองค์และตราบใดที่เรายังเป็นผู้ที่นะครับแก้ไขปรับปรุงทุกอย่างให้ดีขึ้นวะนะฮนุมุสลิฮูนนะครับการเป็นอิสลามของเราการเป็นมุสลิมของเราเนี่ย นะครับจะเกิดขึ้นไม่ได้ถ้าเราไม่แก้ไขที่ตัวเองถ้าเราไม่แก้ไขกับคนรอบข้างของเรานะครับเพราะฉะนั้นเรื่องของชิริกเราจะต้องหลีกเลี่ยงศึกษาให้มัน <coughs> ถ่องแท้นะครับศึกษาให้มันถ่องแท้เราจะได้ระวังแล้วก็แก้ไขไม่ให้มันเกิดขึ้นกับตัวเราเองแล้วก็คนรอบข้าง นะครับซึ่งเมื่อครั้งที่แล้วผมก็ได้นำเอา นะครับหะดีษของท่านอบีวากิดที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยอธิบายนะครับอธิบายเอาไว้ว่า ไอ้เรื่องราวที่เราจะไปยึดถือยึดมั่นมีความเชื่อต่อสิ่งอื่นที่ ไม่ใช่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับจริงอยู่นะครับเรื่องบางเรื่องเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เราเองนะครับ ยังยึดติดยึดถืออยู่นะครับท่านพี่น้องไม่ต้องคิดอะไรมากนะท่านพี่น้องเนี่ย เป็นคนไทยเนี่ยนะครับ สมัยผมอยู่มะดีนะห์เนี่ยนะครับก็จะมีฮุจญาตนะครับเดินทางไปทำฮัจญ์ไปทำอุมเราะห์ ท่านพี่น้องเชื่อไหมคนไทยที่ไปที่นั่นนะครับช่วงอาทิตย์แรกเนี่ยไม่มีใครกินอาหารอาหรับเป็น นะ ยิ่งคนแก่ๆคนมีอายุด้วยเนี่ยนะครับจะบ่นกันจะกินแต่แกงส้มไอ้ข้าวหมกแพะนะเขามีข้าวหมกแพะนะข้าวหมกไก่ข้าวหมกปลาข้าวบารยานี่ข้าวมันดี้ของเขาอร่อยนักอร่อยหนาแต่คนไทยไปถึงคนไทยกินไม่เป็นเพราะความเคยชินที่มีอยู่กับอะไรฮะแกงส้ม บูดูหลนนะน้ำพริกปลาทู พอกินเมื่อไหร่เนี่ยแซะทำน้ำพริกปลาทูให้กินเนี่ยโอ้โหกินกันเป็นคุ้งเป็นแควนะครับแต่เมื่อไหร่ หุงข้าวหมกให้กินนะครับกินกันได้คนละนิดคนละหน่อยนะกินไม่ได้และไม่เจริญอาหารเหมือนกันครับบรรดาซอฮาบะห์เองเขาก็ต้องอาศัยระยะเวลาในการที่จะต้องฝึกเรียนรู้นะครับ เรื่องราวของอะกีดะห์จากท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมซึ่งเมื่อครั้งที่แล้วที่ท่านอบีวากิดเนี่ยได้ไปเอ่ยปากขอจากท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่า ท่านรอซูลเรากำลังจะไปทำสงครามฮุนัยน์นะครับสงครามฮุนัยน์เป็นสงครามที่เกิดขึ้นในปีที่8หลังจากการฮิจเราะห์ของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นะครับก็อยากจะให้ตัวเองเนี่ยมีเขาเรียกว่า มีแรงกระตุ้นนะครับหรือว่ามี กำลังใจที่ดีก็เลยอยากจะให้ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ย ทำเหมือนกับ ชาวญาฮิลียะห์ที่เขาจะไป ตะบัรรุกกับต้นไม้นะครับต้นไม้ใหญ่นะครับไม่ว่าจะเป็นเอาอาวุธไปแขวนไว้ที่นั่นแล้วก็ไปนั่งบำเพ็ญศีลกันที่นั่นนะครับ พอทำภารกิจเสร็จก็ไปทำสงครามกันต่อหรือว่าเดินทางต่อ แต่ปรากฏว่าท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับ ท่านไม่ได้เคย ยอมนะครับไม่ได้เคยยินยอม พวกเจ้าเคยทำกันมาใช่ไหมไม่เป็นไรนะ ยอมให้ทำครั้งนึงนะครั้งต่อไปไม่ได้แล้วนะท่านรอซูลไม่ได้ทำแบบนั้นฮะเพราะฉะนั้นอุสลูบนะครับอุสลูบในการเผยแพร่ของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมถ้าเป็นเรื่องอะกีดะห์ นะครับเรายอมกันไม่ได้ แม้กระทั่งในเรื่องปฏิบัติบางเรื่องเนี่ยท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ไม่ยอม ท่านพี่น้องเคยได้ยินหะดีษของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมใช่ไหมฮะที่มีเด็กหนุ่มคนหนึ่งเนี่ยมาหาท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม แล้วก็บอกท่านรอซูลว่าท่านรอซูล ขออนุญาตทำซีนาได้ไหม นะครับท่านรอซูลฉันขออนุญาตทำซีนาได้ไหมจริงอยู่เรื่องซีนาไม่ใช่เรื่องหลักอะกีดะห์เป็นหลักปฏิบัตินะครับเป็นเรื่องที่ เป็นข้อปฏิบัติเป็นอะห์กามมุอามาลาต นะครับ ท่านรอซูลก็มีวิธีการของท่านนะท่านก็มีอุสลูบนะครับมีวิธีการของท่านที่จะทำให้ชายคนนี้ ชายหนุ่มคนนี้เข้าใจว่าจริงๆแล้วทำไมหลักการอิสลามถึงห้ามการทำซีนา ก็ปรากฏว่าท่านก็เลยถามว่าถ้าอย่างนั้นโอเคอยากจะทำซีนาใช่ไหม ถ้าอย่างนั้นลองคิดดูซิว่าถ้าอย่างนั้นถ้าจะ ให้คนอื่นเนี่ยมาทำซีนากับแม่ของตัวเอง กับลูกสาวตัวเองกับพี่น้องพี่สาวหรือน้องสาวตัวเองเนี่ย จะเอาไหมล่ะชอบไหมแบบนี้ ก็ปรากฏว่าชายคนนี้พอได้ยินคำเสนอหรือว่าได้ยินสิ่งที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพูดมา ความรู้สึกที่เคยรู้สึกว่าเฮ้ยจะต้องทำซินาให้ได้มาขออนุญาตจากท่านรอซูลเลยเนี่ย นะครับก็ปรากฏว่าความรู้สึกเปลี่ยนไปทัศนคติเปลี่ยนไปเลยทันที พูดเลยว่าตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปฉันไม่เคยรังเกียจสิ่งใดมากไปกว่าการทำซินา เห็นไหมครับท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเรื่องบางเรื่องนะครับถึงแม้ว่าจะไม่ใช่เรื่องอะกีดะห์ท่านรอซูลก็ต้องเบรกทันทีท่านรอซูลไม่ค่อยท่านรอซูลไม่ได้บอกท่านยอมให้อ้าว3 ครั้งนะหลังจาก3 ครั้งแล้วห้ามนะเปล่านะครับเพราะฉะนั้นนี่เป็นอีกรูปแบบหนึ่งเป็นอีกวิธีการหนึ่งเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่เป็นแบบอย่างของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในกระบวนการเผยแพร่ นะครับหลายต่อหลายครั้งเนี่ยที่เราเห็น นะครับว่าการเผยแพร่อิสลามของเราในเมืองไทยเนี่ยนะครับบางทีบางครั้งเนี่ยเรา ใช้การยืดหยุ่น ไปในจุดที่ไม่ถูกต้อง นะครับใช้การยืดหยุ่นใช้การยอมนะครับซื้อเรียกได้ว่าไม่กล้าหักน้ำใจกันไม่กล้าหักน้ำใจกันโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของอะกีดะห์บางทีเราไปเจอสิ่งที่ผิดหลักศรัทธานะครับหลักอีหม่านของเราเป็นเรื่องไปเจอเรื่องที่เป็นชิริกนะครับไปเจอบางคนเนี่ยโอ้โทษนะฮะแขวน แขวนเครื่องรางของขลังนะ เรียกตัวเองว่าเป็นมุสลิมเรียกตัวเองว่าเป็นยีนะครับแต่พอเวลาเราพูดคุยกันแล้วก็ปรากฏว่าไอเนี่ยของสิ่งเนี้ยมันช่วยได้นะมันช่วยอย่างนั้นช่วยอย่างนี้เนี่ยช่วยให้มีริสกี นะตั้งแต่แขวนมาเนี่ยขายของได้ดีเป็นเทน้ำเทท่าหรือตั้งแต่เอาป้ายเอาผ้าอาซิมัตนี้มาแขวนเอาผ้ายันนี้มาแขวนแม้กระทั่งผ้ากะบะ ท่านพี่น้องอาจจะเคยได้ยินเรื่องราวของผ้ากะบะที่ คนผู้หลักผู้ใหญ่เราในสมัยก่อนนะครับบางคนไปทำฮัจญ์กลับมาเนี่ยมีเศษผ้าสีดำๆติดมาก็บอกว่านี่เป็นผ้ากะบะเขาเอามาขายคนมักกะเขาเอามาขายนะเนี่ยเป็นผ้ากะบะเลยเป็นผ้าวิเศษจะได้มีริสกีมีบารอกัตมีอย่างนั้นมีอย่างนี้ ท่านพี่น้องครับจริงๆผ้ากะบะเนี่ยพอเวลาเขาเปลี่ยนเสร็จเนี่ยเขาเอาไปเก็บไว้ในพิพิธภัณฑ์ฮะเขาไม่ได้มีเอาออกมาขายนะครับเพราะฉะนั้นไอ้ผ้าที่เอามาขายเนี่ย ผมเข้าใจว่าไม่น่าจะไม่ใช่ผ้ากะบะจริงๆนะเพราะท่านพี่น้องถ้าสังเกตให้ดีช่วงที่ มีคนเยอะๆนะครับมีคนเยอะๆนะมีคนไปทำฮัจญ์ไม่ว่าจะเป็นช่วงรอมฎอนหรือช่วงฮัจญ์อะไรก็แล้วแต่ชายผ้าของกะบะจะถูกยกขึ้นไปสูงนะครับเพราะฉะนั้นไม่มีใครเอื้อมขึ้นไปตัดถึงแล้วครับ นะครับในสมัยก่อนอาจจะมีนะลักลอบตัดกันแต่ถามว่าผ้ากะบะที่จะมาเป็นชิ้นนะครับมาเป็นชิ้นเป็นอันชิ้นใหญ่ๆเลยเนี่ย คงไม่มีทางแต่ที่สำคัญก็คือไอการ ลักตัดผ้ากะบะเนี่ยมันก็เป็นความผิดส่วนหนึ่งนะแต่ที่เลวร้ายนั่นก็คือการที่เราเชื่อว่าผ้ากะบะเนี่ยมีความศักดิ์สิทธิ์ นะ มีอำนาจมีบารมีมีความเป็นบารอกัตนะจะนำมาซึ่งริสกีหรืออะไรก็แล้วแต่ท่านพี่น้องครับริสกีมาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพียงพระองค์เดียวท่านพี่น้องจะมีผ้ากะบะไหมหรือไม่มีผ้ากะบะมันไม่ได้ช่วยทำให้ริสกีของท่านพี่น้องมากขึ้นหรือน้อยลงหรอกครับ เพราะทุกอย่างมันถูกบันทึกด้วยกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วนะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตั้งแต่วันที่พระองค์ทรงใช้ให้ สร้างปากกาขึ้นมานะครับมากอดีรปากกากอลมุลมากอดีรนะครับปากกาที่บันทึกเหตุการณ์ทุกสิ่งทุกอย่างปากกาอันนั้นจะเขียนความเป็นไปของโลกนี้ทั้งหมดตราบจนถึงวันกิยามะห์ นะครับแล้วท่านรอซูลก็บอกว่า รุฟิอะติลอักลามวะญัฟฟะติสซุฮุฟ ปากกาหลังจากที่มันเขียนแล้วมันก็ถูกยกขึ้นไปแล้วหมายความว่าทุกสิ่งทุกอย่างจะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงแล้ว ริสกีของท่านพี่น้องจะมีมากมีน้อยอยู่กับการตักดีรของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่มีมาก่อนล่วงหน้า นะครับ ท่านพี่น้องจะเจ็บไข้ได้ป่วยท่านพี่น้องจะมีสุขภาพดีขึ้นอยู่กับการตักดีรของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาสิ่งเดียวที่เราทำได้ก็คือขอให้อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพิ่มพูนริสกีความเป็นบารอกะห์ให้กับเรา ริสกีไม่จำเป็นต้องมีมากครับท่านพี่น้อง ริสกีไม่จำเป็นต้องมีมากแต่ขอให้เป็นริสกีที่มีบารอกะห์ที่มีความจำเริญที่มาจากอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ท่านพี่น้องลองดูนะครับหลายต่อหลายคนเนี่ยมี ริสกีได้ไม่เยอะเดือนนึงนะ มีรายได้หมื่นกว่าบาทไม่ถึง 20,000 บาท แต่สามารถเลี้ยงดูครอบครัวได้อย่างสบายๆนะครับไม่ฟุ้งเฟ้อไม่อวดร่ำอวดรวยนะไม่ได้กินจนเกินความจำเป็นกินเท่าที่มีความจำเป็นนะครับมื้อไหน อาจจะมีมื้อพิเศษบ้างอันนั้นก็ไม่ว่ากันนะครับแต่ไม่ได้ทำอะไรที่เกินความจำเป็น แต่ในขณะที่บางคนมีริสกีเยอะแยะเลย บางทีเดือนหนึ่ง 70,000 80,000 เป็นแสนก็มีแต่ปรากฏว่าไม่ใช่ริสกีที่บารอกะห์ มีมาก็ต้องมีพอได้ริสกีมาก็ต้องมีช่องทางหรือมีพูดง่ายๆว่าจะต้องมีออกไปจะต้องหมดไปนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมอยากจะให้ท่านพี่น้องระลึกตระหนักให้มากก็คือไม่ใช่ริสกีเยอะอย่างเดียว ขอให้เป็นริสกีที่มีบารอกะห์นะครับเป็นริสกีที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพิ่มพูนความจำเริญให้กับเราเป็นริสกีที่ช่วยเหลือเราให้เป็นบ่าวที่ดีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับซึ่งเมื่อครั้งที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมตอบท่านอบูวากิดไปบอกว่า ไม่ได้นะอัลลอฮุอักบัรการที่ท่านรอซูลพูดคำว่าอัลลอฮุอักบัรเนี่ยท่านรอซูลต้องการที่จะบอกให้รู้ว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นทรงยิ่งใหญ่กว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้นะ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นทรงไร้ซึ่งการเป็นชิริก ถ้าพวกเจ้าจะทำแบบนี้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ทรงอยู่เหนือสิ่งต่างๆทั้งหมดไม่มีสิ่งหนึ่งสิ่งใดไปเทียบเคียงกับพระองค์ได้เพราะฉะนั้นการที่ท่านรอซูลบอกว่าอัลลอฮุอักบัรก็คือต้องการที่จะยืนยันให้ท่านอบูวากิดบอกว่ารับทราบว่า เจ้าจะทำอะไรก็แล้วแต่นึกจะทำอะไรก็แล้วแต่ขอให้รู้ไว้นะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงยิ่งใหญ่กว่าไอ้ต้นพุทรานี้ทรงยิ่งใหญ่มีอำนาจบารมีมากกว่าสิ่งใดๆทั้งปวงนะครับอินนะฮัสซุนันแล้วท่านรอซูลก็เฉลยว่านี่แหละมันไม่ได้เกิดขึ้นกับเจ้าคนเดียวนะอบูวากิด มันเป็นสิ่งที่ได้รับการสืบทอดถ่ายทอดกันมานะครับจากรุ่นสู่รุ่นบรรพบุรุษสู่บรรพบุรุษ นะครับ ท่านพี่น้องสังเกตให้ดีในกุรอานเนี่ยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงตำหนินะครับคนที่กล่าวอ้างถึงบรรพบุรุษว่านี่คือศาสนาของบรรพบุรุษนะนี่คือสิ่งที่บรรพบุรุษทำกันมา นะครับอันนี้เหมือนกับที่คนที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมรักมากที่สุดใครฮะ ลุงของท่านอบูตอลิบ ท่านพี่น้องจำได้ไหมฮะเมื่อครั้งที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมทราบข่าวว่าท่านอบูตอลิบจะเสียชีวิตนะครับ ท่านรอซูลรีบไปเลย รีบไปแล้วก็ไปพูดกับอบูตอลิบว่าท่านอบูตอลิบเอ้ยท่านลุงเอ้ยลุงของฉัน นะถึงวาระสุดท้ายแล้ว อย่างน้อยๆก่อนหน้านี้ท่านไม่เคยเชื่อไม่เชื่อฉันจริงๆเชื่อนะเชื่อว่าท่านนบีเนี่ยเป็นนบี ไม่งั้นไม่ปกป้องอย่างนี้หรอกใช่ไหมครับช่วยเหลือปกป้องมาตลอดแม้กระทั่งครอบครัวตัวเองจะตกทุกข์ได้ยากนะครับ ในกรณีของ มุฮาซะเราะตุชชะบ นะครับที่มีการ ปิดล้อมนะครับชาวอบูตอลิบครอบครัวของอบูตอลิบทั้งหมดอบูตอลิบก็ยอม แต่ปรากฏว่าวันที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไปเพื่อที่จะเตือนท่านย้ำกับท่านว่าเอาละ ท่านก็ถึงวาระสุดท้ายแล้วคงไม่ได้อยู่หลังจากนี้อีกแล้วพูดสักหน่อยเถอะลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์นะครับฉันจะได้เอาคำนี้ไปต่อรองกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไปขอต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ว่าอย่างน้อยๆอบูตอลิบเองก็เคยพูดคำว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ก่อนจะสิ้นลม นะครับแต่ด้วยความอะไรฮะ ด้วยความเกรงใจด้วยกับความเกรงใจในบรรพบุรุษเกรงใจกับคนที่อยู่รอบข้างอบูตอลิบไม่ยอมกล่าวคำว่าลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ในวาระสุดท้าย บรรพบุรุษอย่างเดียวเลยฮะไม่ได้กลัวอะไรเลยเพราะคนอื่นอบูญะฮัลอบูละฮับที่อยู่ตอนนั้น ท้วงอบูตอลิบว่าจะทิ้งศาสนาของบรรพบุรุษเหรออบูตอลิบเอ้ย เพราะหลานคนนี้เจ้าจะทิ้งศาสนาของบรรพบุรุษเถอะ เพราะฉะนั้นนะครับท่านพี่น้องเรื่องของบรรพบุรุษ นั่นมันเรื่องของเขา นะครับเขาทำอะไรมาเขาทำอะไรไปเขารับผิดชอบในส่วนของตรงนั้นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะสอบสวนเขาเองแต่สำหรับเรื่องของเราเนี่ยเราจะต้องถูกสอบสวนจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราจะต้องรับผิดชอบต่อพฤติกรรมการกระทำของเราที่ทำลงไปถ้าสิ่งที่เราทำลงไปเพียงเพราะว่าเราทำตามบรรพบุรุษถ้าบรรพบุรุษถูกเราก็โชคดีไปถูก แต่ถ้าเกิดบรรพบุรุษผิด บรรพบุรุษเขาจะมารับผิดชอบอะไรกับเราด้วยไหมฮะเขาไม่มารับผิดชอบอะไรด้วยฮะเพราะเขาตัวของเขาเองเขาก็ต้องรับผิดชอบตัวเขาเองแล้วเพราะฉะนั้นนะครับเหมือนที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับ ทรงกล่าวตำหนิไว้ในหลายที่หลายทางเยอะแยะเต็มไปหมดเลยเรื่องของบรรพบุรุษเราก็มีหน้าที่ที่จะต้องศึกษากุรอานให้ถ่องแท้นะครับบรรพบุรุษเราไม่ได้มีเอาไว้เพื่อที่จะ ตำหนิติเตียนนะครับแต่เรามีบรรพบุรุษเอาไว้เพื่อที่จะศึกษาประวัติศาสตร์ความเป็นไปของเขาว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับเขานั้นมันสอดคล้องกับกุรอานสอดคล้องกับหะดีษสอดคล้องกับสุนนะห์ของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไหมถ้ามันสอดคล้องกันท่านพี่น้องทำตามไปเลยฮะ แต่ที่เราทำตามไม่ใช่ทำตามเพราะบรรพบุรุษเราทำตามเพราะมันสอดคล้องกับศาสนาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่ถ้าเกิดสิ่งที่บรรพบุรุษเขาทำกันมามันเป็นสิ่งที่ขัดมันเป็นสิ่งที่แย้งมันเป็นสิ่งที่ไม่ตรงกับสุนนะห์ของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไม่ตรงกับกุรอาน ก็ถึงเวลาครับที่เราจะต้องยอมทิ้งบรรพบุรุษเราไม่ได้ทิ้งบรรพบุรุษ อย่างเหยียดหยามแต่เราขอดุอาให้กับเขาให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงเมตตาเขาทรงช่วยเหลือเขาแต่เราก็ต้องแก้ไขตัวเองไม่ให้ผิดพลาดเหมือนกับบรรพบุรุษของเรานะครับเพราะฉะนั้นท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็เลยว่าอินนะฮัสซุนันนี่ มันเป็นแนวทางมันเป็นวิธีการที่เขาสืบทอดกันมาในอดีตนะครับ แล้วก็กล่าวแล้วก็ยกตัวอย่างว่าท่านนบีมูซานะครับก็เคยถูกขอแบบนี้แหละแต่วันนี้พวกเจ้าก็มาขอกับฉัน นะเหมือนกับสิ่งนี้แหละเพราะฉะนั้นท่านพี่น้องสังเกตไหมฮะ แม้กระทั่งคนที่ใกล้ชิดกับบรรดานบีเองก็ยังมีโอกาสพลาดเลย แล้วเราล่ะ ห่างจากท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยเป็นพันปี 1,400 กว่าปีนะครับ เราไม่เคยเห็นท่านรอซูล เราไม่เคยเห็นคนที่เห็นท่านรอซูลเราไม่เคยเจอคนที่ได้ยินจากท่านรอซูลเพราะฉะนั้น เราจะต้องมั่นใจว่า สิ่งต่างๆที่ศาสนาที่เป็นเรื่องราวของศาสนาที่มีมาถึงเราปัจจุบันนี้นั้นจะต้องเป็นเรื่องราวที่สอดคล้องกับท่านรอซูลให้ได้มากที่สุดเราจะรู้ได้ยังไงฮะเราก็ต้องศึกษา ดูซิว่าอันไหนคือคำสอนของท่านรอซูลอันไหนที่ยังไม่ใช่คำสอนของท่านรอซูลก็ลองเอามาเทียบมาประกบกันดูกับคำสอนของท่านรอซูลดูซิว่ามันสอดคล้องกันไหม ถ้ามันสอนเหมือนกันคล้องกันเป็นไปในทิศทางเดียวกันทำเลยฮะแต่ถ้าเกิดมันขัดกันอยู่ท่านพี่น้องกองไอ้ทัศนะความคิดเห็นอันนั้นเอาไว้ก่อนทำตามสิ่งที่เป็นแบบอย่างของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไว้ก่อนเราจะได้ไม่ถูกตำหนินะครับเราจะได้ไม่ถูกตำหนิเพราะท้ายที่สุดอย่างที่ผมบอกเราคือคนที่จะต้องรับผิดชอบพฤติกรรมของเราอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่า ยาอิบาดี อินนามาฮิยะอะมาลุกุม ฟะอินนีอุฮซีกุมูฮา อินนีอุฮซีฮาวะอุวฟีกุมูฮานะครับวันกิยามะฮ์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะพูดกับเรายังไงรู้ไหม ยาอิบาดีอินนามาฮิยะอะมาลุกุม โอ้บ่าวของฉันเอ้ยสิ่งที่เจ้าเห็นอยู่เบื้องหน้าเจ้า มันคือการกระทำของพวกเจ้าทั้งหมดเลยนะ อินนีอุฮซีกุมูฮา อัลลอฮ์บอกว่าฉันมีหน้าที่อย่างเดียวก็คือคอยที่จะนับมันก็คือคอยที่จะตรวจสอบมันว่าเจ้าทำอะไรไว้บันทึกมันเอาไว้วะอุวฟีกุมูฮาแล้วก็จะตอบแทนให้ครบถ้วนสมบูรณ์ในสิ่งที่เจ้าได้ทำลงไป ฟามันวะจดะฟีฮิคอยรอน ฟัลยะฮ์มะดิลละห์ ใครก็ตามที่วันกิยามะห์พบเจอแต่เรื่องดีงามขอให้ขอบคุณอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเถอะ ฟามันวะจดะกอยรอซาลิกะฟะลายะลูมันนะอิลลานัฟซะ แต่ถ้าเกิดใครจะต้องไปประสบพบเจอกับสิ่งที่ไม่ดีงามในวันกิยามะห์ ฟะลายะลูมันนะอิลลานัฟซะไม่ต้องไปโทษใครโทษตัวเองได้อย่างเดียว นะครับท่านพี่น้องอย่าให้ถึงวันนั้นแล้วเราจะต้องมานั่งโทษตีอกชกหัวตัวเองแล้วบอกว่าฉันพลาดไปแล้วฉันผิดไปแล้ว มันไม่มีโอกาสแล้วนะครับท่านพี่น้องโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องราวของอากีดะห์ท่านพี่น้องต้องรีบแก้ไขถ้ามันผิดนะครับสำหรับวันนี้คงต้องจากลาท่านพี่น้องไปด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะครับอินชาอัลลอฮ์ในโอกาสต่อไปจะได้นำเอาเรื่องราวที่เป็นรูปแบบชิริกที่มีอยู่ในรูปแบบอื่นๆอีกเยอะแยะเต็มไปหมดนะครับมาเล่าให้ท่านพี่น้องฟังวะศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัมวัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน
ที่จบไปแล้วเป็นอาจารย์ อับดุลฮาลีม สุไลหมัด ผลิตรายการโดยสถานีวิทยุเสียงอิสลามคลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธาสื่อบริการสาธารณะสื่อที่ไม่มีโฆษณา ร่วมสนับสนุนการทำงานศาสนาได้ที่ ธนาคารกสิกรไทย เลขที่บัญชี 009-8-49399-9 ชื่อบัญชีวิทยุเสียงอิสลาม